สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเบล Teerakorn ในช่อง YouTube เบลบิลเลียนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานผมไม่ได้ลงคลิปมาเกือบ1 เดือนแล้วนะครับ28-29 วันได้นะครับ พอดีว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างเลยนะครับติดกับงานประจำอยู่นะครับ แต่คือวันนี้มีเวลา แต่วันนี้คือมีเวลาว่างนะครับจะมาทำคลิปให้ชมอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีสูตรมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้คอนโซล อันนี้เป็นคอนโซลเก่าของ fino นะครับ อันนี้เป็นส่วนของบังโคลนหลังของล้อหน้าครับส่วนชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นของใต้ท้องนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูสภาพนะครับ มีความเก่ามีความซีดนะครับ ด้านหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สภาพด้านหมดแล้วนะครับวันนี้ผมมีสูตรนะครับ จะทำให้เหมือนใหม่เลยนะครับ โดยการใช้แก๊สกระป๋องนะครับ แล้วก็ไฟแก๊สกระป๋องกับไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับโอเคมาชมกันเลยครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ เปิดเบาๆก่อนนะครับระวังจะโดนมือนะครับ โอเค ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับตอนนี้คือไฟติดแล้วนะครับ เห็นไหมไม่รู้ โอเคเดี๋ยวมาดูชิ้นนี้กันก่อนดีกว่านะครับเป็นชิ้นของบัง ใต้ท้องของ fino ครับ ใช้วิธีลนเอานะครับใช้ไฟลน แต่เพื่อนๆอย่าจี้ชิ้นงานนะครับเดี๋ยวชิ้นคอนโซลมันจะละลายไปนะครับ ใช้ไฟลนปัดไปปัดมานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแก๊สอีกหน่อย อย่าจี้นะครับเพื่อนๆ แก๊สผมว่ามันออกไม่ค่อยดีเลย ลากไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเริ่มกลับมาแล้วนะบูรณะใหม่เริ่มกลับมาแล้วนะ เพื่อนๆอย่าจี้เด็ดขาด ถ้าเพื่อนๆจี้ชิ้นงานละลายแน่
เนี่ยที่เนี่ยต้อง
มันจะออกสีเทาๆของมัน
อ่าเราถ้าดำ เป็นจริงของดินเดิมเลย
เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับความแตกต่าง แต่ผมให้เพื่อนๆดูความแตกต่างกันก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อให้เสร็จกันเลยครับ
โอ้ยัง
คือว่า ผมเดียวกันแล้วนะ พอเราแดงออก
มาในป่องนะ
พอเราแสงมัน
เกียดมันมา ถู
ว่ามันแรงอ๋อมันถือกระป๋องนักไม่ดำก็มาถึงไฟซ่อมเลยจ้ะ
มันดีไหม
เดี๋ยวผมมาให้ดูสภาพนะครับ ก่อนทำกับหลังทำนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับความแตกต่าง เห็นได้ชัดเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ทำฝั่งนู้นทำนะครับฝั่งนี้เป็นสีซีดด้านเลยนะครับ และฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ทำนะครับผมว่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะครับ ถึงมันจะไม่สวยมากก็มันก็โอเคกว่าของเดิมนะครับ เพื่อนๆอย่าที่เป็นเวลานานๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับความแตกต่างฝั่งด้านนี้ทำแล้วนะครับส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ลนไฟนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างก่อน เห็นได้ชัดเลยนะครับ ฝั่งนี้คือซีดด้าน ฝั่งนี้คือซีดแล้วก็ด้านมากนะครับส่วนฝั่งนู้น ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย โอเคเดี๋ยวผมทำต่อให้เสร็จครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทั้งสองชิ้นเลยครับ เดี๋ยวผมถอดกล้องออกแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้สวยแบบว่าต้องว้าวอะครับเพื่อนๆแต่มันก็ดูดีกว่าไม่ทำอะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีแก๊สกระป๋องอยู่แล้วก็ทำเล่นได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีไม่มีแก๊สกระป๋อง ผมแนะนำให้เอาเงินที่ไปซื้อแก๊สกระป๋องมาซื้อสีสเปรย์แล้วก็ทำผมว่าดูสวยกว่านะครับ แต่คืออันนี้ผมมีแก๊สกระป๋องอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆชม แต่ผมว่าถ้าเป็นชิ้นดำที่สภาพสวยครับ แบบไม่มีรอยขีดลึกๆแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีรอยขีดลึกๆแบบนี้ผมว่าโอเคนะ เพื่อนๆดูสภาพ เนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้ คือไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดนะครับ ผมว่าก็ออกมาสวยอยู่นะ มันก็เป็นสีเหมือนของเดิมสุดอะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีรอยแผลผมแนะนำให้ทำสีดีกว่านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ